ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ฤทัยรัตน์ คำศรีจันทร์นะคะ สอนอยู่ที่คณะจิตรกรรมนะคะ ประติมากรรมและก็ภาพพิมพ์มหาลัยศิลปากรค่ะ ปัจจุบันก็สอนอยู่ในสาขาวิชาศิลปะไทยค่ะ ช่วงที่ได้มาฝึกอบรมนะคะในโครงการนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะที่ที่ได้เจอกับพี่ๆน้องๆนะคะที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะที่ทำงานศิลปะนะคะเราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกันนะคะได้เห็นผลงานของแต่ละท่านนะคะรู้สึกว่าเอ้ยเรามีพลังในการทำงานศิลปะตรงนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะแล้วก็มีโอกาสได้เจอกับศิลปินแห่งชาตินะคะหลายๆท่านที่ให้องค์ความรู้ตรงนี้เราเพิ่มเติมด้วยค่ะ ก่อนที่จะเข้าโครงการใช่ไหมคะก็ก็วางแผนไว้ประมาณว่าเรามีทั้งงานจิตรกรรมแล้วก็มีงาน เย็บปักด้วยค่ะวางแผนในส่วนของเทคนิคนะคะแล้วก็วางแผนในเรื่องของ ตัวเนื้อหาสาระค่ะประมาณประมาณคร่าวๆประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเรื่องของการแสดงออกแล้วก็ผลสัมฤทธิ์โดยรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไป คิดแล้วก็แก้ไขปัญหาหน้างานตรงนั้นเลยค่ะส่วนหลังจากที่ได้รับการคัดเลือกนะคะเป็นหนึ่งในสิบของ ตัวแทนของครุศิลป์นะคะเราก็ได้ไปอเมริกานะคะรู้สึกว่าสิบกว่าวันนะคะที่ที่เราได้มีโอกาสได้ดูงานศิลปะอย่าง เขาเรียกว่าเต็มตาเต็มใจทุกทุกทุกวันนะคะโดยโดยเฉพาะแบบเรารู้สึกว่ามันมีตั้งแต่งานยุคเก่าจนกระทั่งงาน contemporary จนกระทั่งแบบเราได้เรียนรู้ตั้งแต่ยุคของประวัติศาสตร์ของงานศิลปะค่ะรู้สึกทั้งเทคนิควิธีการทั้งตัวสื่อหรืออะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเอ้ยเราได้ได้เติมความรู้ของเราจริงๆได้ได้เปิดโลกทัศน์ของเราจริงๆอะค่ะว่าเอ้ยทั่วโลกอะค่ะงานทั่วโลกที่เขาได้ได้ทำกันเงี้ย งาน masterpiece ของแต่ละยุคแต่ละสมัยเงี้ยมันมันมันมีความงามมันมีความจริงจังขนาดไหนจนกระทั่งแบบเราเรามีพลัง เต็มเปี่ยมมากๆเลยค่ะในในการได้ได้ดูงานนะคะทั้งทั้งสิบกว่าวันที่ที่ได้ไปอเมริกาตรงนี้ค่ะคือแบบเป็นประสบการณ์ที่มีค่าสำหรับชีวิตนะคะครั้งหนึ่งเลยค่ะที่ที่ได้ไปนะตรงนั้นแล้วส่วนที่สำคัญอย่างหนึ่งคือเราได้ได้ใช้ชีวิต เหมือนเสมือนครอบครัวค่ะเหมือนเหมือนมีพี่ๆน้องๆสิบคนได้ไปอยู่บ้านอาจารย์กมลได้ไปเจอป้านวลได้ไปเจอ พี่ๆที่อยู่ที่โน่นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้เหงาจากจากการที่ ที่เราอยู่เมืองไทยแล้วต้องย้ายที่ไปอยู่สิบกว่าวันเราก็เหมือนเหมือนเหมือนมีความเป็นครอบครัวอยู่นั้นณขณะที่เราเดินทางนอกจากที่ได้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในด้านทางศิลปะแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องราวประสบการณ์ของชีวิตนะคะแล้วก็เรื่องราวของการแลกเปลี่ยนของพี่ๆน้องๆสิบคนตรงนี้ด้วยค่ะมันทำให้รู้สึกว่าความผูกพันตรงนี้เราจะต้องกลับมาจัดนิทรรศการอะไรสักอย่างต่อหรือว่าต้องจัดนิทรรศการอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะก็จะได้เห็นถึงการต่อยอดตั้งแต่แรกเริ่มก่อนที่เราจะเข้ามาฝึกอบรมการได้ได้รับคัดเลือกแล้วก็ได้มีประสบการณ์ตรงนี้ด้วยอะค่ะ หลังจากนั้นที่ที่กลับมาจากการดูงานนะคะ เราก็รู้สึกว่างานงานที่ชอบที่สุดอะค่ะก็จะเป็นงานเรื่องของงานเทคไทงานผ้างานของชนเผ่าอะค่ะรู้สึกว่ามันอินกับเรื่องรสนิยมด้วยเรื่องของความเนื้อหาสาระที่ตัวเองทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นแม่ด้วยอะค่ะก็เลยเอาเทคนิคตรงนั้นเอา ลักษณะของการนำเสนอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมาต่อยอดแล้วก็ดูว่าเอ้ยเราเคยเห็นงานพรมชิ้นใหญ่ๆหรืองานพริมิทีฟของชนพื้นเมืองเนี่ยค่ะเราเห็นถึงความจริงใจความศรัทธาของของงานศิลปะรูปแบบนี้รู้สึกว่ามันมีแรงปะทะสำหรับตนเองอะค่ะก็เลยชอบงานเทคไทเป็นพิเศษแล้วก็เอารูปเอาเทคนิคกระบวนการนี้ค่ะมามาต่อยอดในผลงานของตัวเองด้วยค่ะ ผลงานนะคะที่จัดแสดงในครั้งนี้นะคะมีทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนะคะ ทั้งหมดทั้งสามชิ้นนะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ความผูกพันระหว่างแม่กับลูกค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดในในในกระบวนการตรงนี้ค่ะในเรื่องของการเย็บปักตรงนี้ค่ะมันจะสอดแทรกในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความผูกพันนะคะของระหว่างความรักของแม่และลูกตัวนั้นไปด้วยแม้กระทั่งในเรื่องของสีเรื่องของ สัญลักษณ์ต่างๆนะคะการอุ้มชูหรืออะไรต่างๆค่ะ ก็จะขมวดนะคะขมวดอยู่ในเรื่องของขบวนการเทคนิคแล้วก็เนื้อหาสาระตรงนี้ด้วยค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยากให้กับ ทุกคนนะคะที่ได้รับชมผลงานหรือได้สัมผัสกับผลงานนะคะได้รับคุณค่าในเรื่องของ ตัวเทคนิคกระบวนการด้วยได้รับคุณค่าของความรักความอบอุ่นตรงนี้ไปด้วยค่ะถึงได้ จัดงานในลักษณะแบบ มีลักษณะที่ค่อนข้างชิ้นใหญ่เพื่อที่จะส่งพลังตรงนี้นะคะกลับมากับ ถึงผู้ชมได้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะขอหออัครศิลปินนะคะกรมส่งเสริมนะคะแล้วก็ขอบคุณศิลปินแห่งชาติทุกท่านขอบคุณอาจารย์กมลขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่มีส่วนร่วมในการ จุดเริ่มต้นของที่มาของครุศิลป์ สิบในครั้งนี้ด้วยค่ะขอขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆทุกคนด้วยค่ะนะคะแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะที่ให้ความร่วมมือในการจัดนิทรรศการครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ